Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีครับ พี่หนึ่ง First One จาก First One Channel นะครับ พบกันในรายการ Excel Shot นะครับ รายการที่จะสอน Excel จบสั้นๆ ภายใน 2 นาที วันนี้นะครับพี่มีข้อมูลที่เป็นการลาของพนักงานนะครับจำนวนมากมายเลยนะครับ และพี่ต้องการที่จะดึงข้อมูลพวกนี้ครับเอาไปใส่ในแบบฟอร์ม ซึ่งมันมีประเด็นอยู่ตรงนี้ว่าพี่ต้องการจะลบส่วนที่เป็นบรรทัดว่างๆแบบนี้ออกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วพี่มีข้อมูลอยู่หมื่นกว่าบรรทัดนะครับ แทนที่เราจะมานั่งนะครับไล่ลบทีละบรรทัดแบบนี้มันเสียเวลาครับ วันนี้พี่จะสอนเทคนิคการลบบรรทัดว่างๆแบบนี้แบบง่ายดายเลยนะครับ โดยเริ่มจากการคลุมนะครับที่คอลัมน์ใดคอลัมน์หนึ่งนะครับที่มีบรรทัดที่เป็นค่าว่างที่เราต้องการจะลบอยู่นะครับ เสร็จแล้วกดนะครับ Ctrl ค้างไว้แล้วกดตัว G ครับ มันจะมี pop-up ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดที่ Special นะครับ เราเลือก Blank อันนี้คือคำสั่งนะครับที่จะบอกว่าให้ Excel เนี่ยไปคลิกนะครับในส่วนเซลล์ที่เป็นค่าว่างนะครับ พอเรากดโอเคปุ๊บ เห็นไหมครับ
It sound right, boy.
Excel จะไปคลิกที่ค่าว่างให้เราทุกเซลล์เลยครับที่เป็นค่าว่างจะถูกคลิกทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรากด Alternate นะครับ แล้วกด H นะครับ เสร็จแล้วกดตัว D แล้วกดตัว R นะครับ ง่ายๆครับ เห็นไหมครับ บรรทัดว่างจะถูกลบออกทั้งหมดอย่างง่ายดายเลยนะครับ ไม่ถึง 10 วินาที เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ พี่คุมทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วกด Ctrl G นะครับ มาที่ Special เลือก Blank นะครับ แล้วก็กด Alternate HDR เสร็จแล้วครับ ง่ายดายรวดเร็วมากเลยนะครับสำหรับน้องๆที่ชอบใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ และที่สำคัญแชร์ความรู้นี้ไปให้กับเพื่อนของเรานะครับ เราจะได้เก่ง Excel ไปด้วยกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
It sound right, boy.